เกิดอุบัติเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายบนถนนสายแม่สอดอุ้มผางค่ะ
ร้อยโทสุชาติปัญญากุลพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพบพระได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถชนกันจึงนำกำลังตำรวจสายตรวจและหน่วยกู้ชีพพายัพออกตรวจที่เกิดเหตุบริเวณหน้าร้านอวัสดุบ้านห้วยนกแลหมู่เก้าถนนสายแม่สอดอุ้มผางหลักกิโลเมตรที่สามสิบสองตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหารหนึ่งศูนย์หกห้าตากโดยมีนายหยี่แซ่ม้าอายุยี่สิบเอ็ดปีราษฎรตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นคนขับรถจอดรถอยู่ข้างถนนใกล้กันนั้นยังพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อไลก้า อาร์ เค หนึ่งร้อยสิบ สีขาวหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ขไข่สามห้าหนึ่งห้าตากล้มอยู่ข้างรถกระบะพบผู้ได้รับบาดเจ็บนั่งอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ทราบชื่อนางกิ่งดาวจันเดชอายุสี่สิบสามปีราษฎรตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์มีอาการมึนงงได้รับบาดเจ็บตามร่างกายหน่วยกู้ชีพพายัพปฐมพยาบาลช่วยเหลือเบื้องต้นและนำส่งโรงพยาบาลพบพระต่อไปจากการสอบสวนทราบว่ารถกระบะคันดังกล่าวนายยีขับมาจากทางอำเภอพบพระมุ่งหน้าสู่อำเภอแม่สอดพอมาถึงจุดเกิดเหตุได้เลี้ยวรถกระทันหันเพื่อที่จะเข้าไปซื้อของที่ร้านวัสดุก่อสร้างโดยไม่ได้ทันระวังทำให้รถจักรยานยนต์ของนางกิ่งดาวที่ขับขนานมากับรถยนต์เกิดเฉี่ยวชนกันขึ้นเป็นเหตุให้นางกิ่งดาวได้รับบาดเจ็บดังกล่าวพนักงานสอบสวนจึงได้ยึดรถคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเก็บรักษาไว้ที่สถานีตำรวจภูธรพบพระเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป